เข้าสู่เนื้อหาของคำนำของหนังสือ Super Stock มหัศจรรย์ของหุ้น วี ไอ เป็นการปูพื้นก่อนเข้าสู่เนื้อหาจริง ดังนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถือเป็นปีทองอีกปีหนึ่งของตลาดหุ้นไทย เพราะตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นถึง สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นปีทองที่เกิดขึ้น หลังจากปีทองของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ดัชนีตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นไป หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว สอง ปีตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นไปกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่พอร์ตลงทุนของผมเติบโตขึ้นมากถึง หกสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มันเติบโตขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมติดต่อกันถึง สอง ปีนั้น ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนัก และถ้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หุ้นจะปรับตัวสูงขึ้นไปอีก ผมก็คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องง่าย เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ หุ้นในตลาดดูเหมือนว่าจะไม่ถูกอีกต่อไป ค่า พี อี ของตลาดสูงขึ้นไปถึง สิบสามถึงสิบสี่ เท่า ในขณะที่ค่า พี อี โดยเฉลี่ยในอดีตนั้นมักจะไม่เกิน สิบ เท่า ดังนั้นในปีนี้ผมจึงมองตลาดหุ้นในทางที่ไม่ค่อยสดใสนัก ผมคิดว่าถ้าตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนก็น่าจะดีใจแล้ว ลึกๆแล้วผมคิดว่าตลาดหุ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น มีโอกาสติดลบด้วยซ้ำ โดยถ้าดูจากสถิติของหุ้นไทยก็จะพบว่าในเวลา สิบ ปี ตลาดจะให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกประมาณ หก ปี และผลตอบแทนเป็นลบประมาณ สี่ ปีสำหรับพอร์ตลงทุนของผมเองนั้น ผมก็คิดว่าคงไม่ค่อยสดใสเหมือนกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่เพียงเพราะผมคิดว่าตลาดหลักทรัพย์คงไม่ค่อยดี แต่เป็นเพราะว่าผลตอบแทน สอง ปีที่ผ่านมาของผมนั้นสูงมาก หุ้นหลักๆที่ผมถืออยู่มีการปรับตัวโดดเด่นมาก และมีราคาสูงขึ้นจนดูเหมือนว่าจะไม่ถูกอีกต่อไป การที่คิดจะเปลี่ยนตัวหุ้น ผมเองก็ยังไม่เห็นหุ้นที่ถูกและน่าสนใจมากกว่าตัวเดิมเท่าไหร่นัก ดังนั้นผมจึงยังไม่คิดที่จะทำอะไรมากมายนัก สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ้าหากผมได้ผลตอบแทนจากการลงทุนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็คงจะพอใจแล้ว ลึกๆแล้วผมคิดว่าพอร์ตมีโอกาสลดลงด้วยซ้ำ เพราะผมเองก็เคยประสบกับสถานการณ์คล้ายคลึงกันมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่พอร์ตผมติดลบถึง ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทำผลตอบแทนได้ดีมากในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผมระมัดระวังและไม่ใคร่มองโลกในแง่ดี ในแง่ของผลตอบแทนการลงทุนของผมเอง นั่นก็คือขนาดของพอร์ตที่โตขึ้น สิ่งนี้เป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นตัวถ่วงผลตอบแทนของพอร์ตที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือพอร์ตยิ่งโต การทำผลตอบแทนสูงก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ การทำผลตอบแทนเหนือกว่าตลาดมากๆ อย่างที่เคยเป็นไปในอดีต คงเป็นไปได้ยาก นอกจากเรื่องขนาดของพอร์ตแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มเห็นก็คือ หุ้นที่เรียกว่าคุณค่า ซึ่งในอดีตผมมักพบเห็นจำนวนมาก ถึงวันนี้ผมมีปัญหาในการที่จะหาเหตุผลก็คือ ในวันนี้เรามีนักลงทุนที่เป็น value investor มืออาชีพ ที่มีความสามารถสูงและมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คนเหล่านี้เข้ามาซื้อหุ้นคุณค่าเกือบทุกตัว ส่งผลให้ราคาหุ้นเหล่านั้นปรับตัวขึ้น จนไม่ใช่หุ้นที่ถูก หรือเป็นหุ้นคุณค่าต่อไป ดังนั้นการลงทุนแบบ value investment ในตลาดหุ้นไทยต่อจากนี้คงยากขึ้น และผลตอบแทนที่โดดเด่นอย่างน่ามหัศจรรย์ที่เราเห็นในช่วงสองปีที่ผ่านมาคงจะทำได้ยากขึ้นมาก ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ผมยังคงยึดหลักการของ วี ไอ อย่างมุ่งมั่น และอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ สำหรับ วี ไอ รุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดหุ้นในช่วงสองปีที่ผ่านมา และไม่เคยประสบกับตลาดที่ยากลำบาก ผมคิดว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะเป็นปีที่พิสูจน์ว่าผลกำไรที่ได้มาในสองปีที่ผ่านมานั้น เกิดขึ้นจากความสามารถหรือความเข้าใจในหลักการของ วี ไอ จริงหรือไม่ แต่ถ้าจะฟังคำแนะนำของผมก็คือ การลงทุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ เราควรยึดหลักเน้น ความปลอดภัยมากกว่าปกติ และไม่ควรหวังแจ็คพอตครั้งที่สามติดต่อกัน ขอให้โชคดีจากการลงทุน ดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิรวรากร กำเนิด วี ไอ พื้นฐานของชีวิตและการเริ่มต้นเป็น Value Investor หรือนักลงทุนของแต่ละคนนั้นบอกอะไรบางอย่างถึงแนวทางหรือกลยุทธ์การลงทุนของเขา รวมถึงการคาดการณ์อนาคตที่เขาจะไปถึงได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเกิดมาเพื่อที่จะเป็นนักลงทุนเอกของโลก เพราะเขารักการหาเงินและลงทุนมาตั้งแต่เด็ก เขาเกิดในช่วงเวลาและในประเทศที่เหมาะสม ได้พบและเรียนรู้ศาสตร์การลงทุนจากเบน เกรแฮม ปรมาจารย์ด้านการลงทุนเอกของโลก กลยุทธ์และวิธีการของเขาก็คือ ลงทุนระยะยาว และโตไปกับเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองสุดๆของสหรัฐอเมริกา ส่วนจอร์จโซรอสนั้น เป็นเด็กหนุ่มชาวยิวฮังการีที่ต้องหนีนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง ความคิดของเขาก็คือต้องเร็วและเอาตัวรอดให้ได้ การลงทุนของเขานั้นดูเหมือนจะคล้ายๆกับการต่อสู้หรือสงคราม นั่นคือเข้าโจมตีอย่างรุนแรง รวดเร็วเผด็จศึกเป็นครั้งๆ เขาทำกำไรจากหายนะ เช่นเดียวกับความรุ่งเรืองของเศรษฐกิจ ผมเองเริ่มต้นชีวิต วี ไอ จากการที่ต้องหาทางเอาตัวรอดจากวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่คุกคามชีวิตการทำงานในฐานะลูกจ้างบริษัทของผม ในตอนเริ่มต้นชีวิตการลงทุนในครั้งนั้น ผมไม่ได้วางแผนหรือตระหนักว่าเส้นทางสายนี้จะนำผมไปสู่ความมั่งคั่ง และชื่อเสียงในฐานะ วี ไอ ชั้นนำ ผมเพียงแต่คิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นในแนวทางของ Value Investment คือทางออกที่จะทำให้ผมยังมีชีวิตในฐานะชนชั้นกลางแบบที่ผมเป็นอยู่ในขณะนั้นได้ แม้ว่าจะไม่มีรายได้จากการทำงาน หรือรายได้ประจำลดลงมาก กลยุทธ์การลงทุนของผมจึงเน้นที่ความปลอดภัย หรือการปกป้องเงินต้นเป็นหัวใจหลัก อะไรที่ทำให้การลงทุนมีโอกาสขาดทุนอย่างถาวร ผมจะหลีกเลี่ยง การลงทุนของผมแต่ละครั้งจะต้องไม่ขาดทุน ถึงวันนี้ที่ Value Investment เป็นทางเลือกในการลงทุนของนักลงทุนหน้าใหม่จำนวนไม่น้อย ผมเห็นว่าการเริ่มต้นของคนเหล่านี้สามารถแยกออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สี่กลุ่มด้วยกันคือ กลุ่มที่หนึ่ง คนทำงานกินเงินเดือน อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี นี่คือกลุ่ม วี ไอ ที่เริ่มสนใจลงทุน เนื่องจากตระหนักว่าตัวเองจำเป็นที่จะต้องออมเงินเพื่อการเกษียณ หรือบางคนต้องการสร้างอนาคต และเห็นว่าการฝากเงินนั้นเป็นการลงทุนที่แย่มาก คนกลุ่มนี้มักเป็นคนที่มีความมั่งคั่งไม่มาก เงินทุกบาททุกสตางค์หามาได้ยาก การที่มันจะหายไป หรือลดน้อยลงเป็นเรื่องที่กระทบจิตใจรุนแรง ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนจึงมักจะอนุรักษ์นิยม และไม่ลงทุนในหุ้นมากนัก หุ้นที่เลือกลงทุนต้องเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีและขนาดไม่เล็กเกินไป ระยะการลงทุนก็มักจะค่อนข้างยาว เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาในการติดตามมากนัก เป้าหมายผลตอบแทนในการลงทุนก็มักจะไม่สูง แต่พวกเขาก็ยังหวังได้ประมาณปีละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สองเด็กจบใหม่ ที่พ่อแม่เป็นคนชั้นกลาง พวกเขาไม่ได้มีเงินสนับสนุนจากทางบ้านในการลงทุน แต่ก็ไม่ได้มีภาระต้องเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนใหญ่ก็ยังไม่แต่งงาน เพราะอายุยังไม่ถึง สามสิบ ปี พวกเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงที่จะรวยเป็นเศรษฐีในเวลาอาจจะแค่ สิบถึงสิบห้า ปี ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะพวกเขาได้อ่านประวัติของนักลงทุนเอกหรือนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอื่นๆจนทำให้คิดว่าเขาก็น่าจะทำได้แบบเดียวกันหรือดีกว่า ว่าที่จริงหลายๆคนก็สามารถสร้างผลตอบแทนการลงทุนที่น่าประทับใจมาก เช่นทำกำไรได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาแค่ หก เดือนเป็นต้น วี ไอ ในกลุ่มนี้ค่อนข้างจะใช้กลยุทธ์การลงทุน ที่กล้าได้กล้าเสียและมักจะลงทุนในหุ้นขนาดเล็กที่มีผลประกอบการไม่แน่นอนแต่มีช่วงเวลาที่โดดเด่นที่จะสามารถขับเคลื่อนราคาหุ้นให้สูงขึ้นได้หลายเท่าในเวลาไม่นาน เหนือสิ่งอื่นใดสำหรับคนเหล่านี้ก็คือถ้าพลาดเขาก็สามารถหาใหม่ได้อย่างไรก็ตามเนื่องจากเม็ดเงินที่ยังน้อยพวกเขาก็ไม่สามารถเป็นผู้นำที่จะขับเคลื่อนราคาหุ้นพวกเขาจึงมักจะเป็นผู้ตามที่คอยรับอานิสงส์จาก วี ไอ ขาใหญ่ ดังนั้นผลตอบแทนของพวกเขาจึงอาจจะไม่โดดเด่นนักเมื่อเทียบกับคนที่มีพอร์ตใหญ่กว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไร วี ไอ ในกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะกระตือรือร้นและมุ่งมั่น พวกเขาใช้เวลากับการลงทุนค่อนข้างมากและมีการเทรดหุ้นสูง กลุ่มที่สามกลุ่มคนที่มักทำธุรกิจและมีเงินเหลือที่ถูกเก็บสะสมมานานพวกเขาเป็นคนรวยหรือเป็นเศรษฐีที่อาจจะเริ่มมีเวลามากขึ้นเนื่องจากธุรกิจอยู่ตัวแล้วหรือธุรกิจที่ทำอยู่เริ่มตกดินเขาอาจจะเริ่มสนใจหาทางลงทุนเงินสดที่กองอยู่ในธนาคารที่แทบจะไม่ได้ดอกเบี้ย เขาอาจจะพบว่าการลงทุนแบบ วี ไอ นั้นเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแทนที่จะใช้เงินนั้นไปสร้างธุรกิจใหม่คนกลุ่มนี้จึงมักเลือกลงทุนในกิจการที่มีขนาดกลางๆมีความมั่นคงพอสมควร และมีพื้นฐานดีพวกเขาเข้าใจดีว่าธุรกิจไหนเป็นของจริงหรือของปลอม การลงทุนของพวกเขามักจะเป็นการลงทุนระยะยาวหลายคนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนนั้นเนื่องจากเม็ดเงินเริ่มต้นจำนวนมากทำให้พวกเขากลายเป็น วี ไอ รายใหญ่ ที่เป็นที่กล่าวขวัญถึงในเวลาอันสั้นและทำให้มีบทบาทชี้นำในหลายๆกรณี แล้วกลุ่มสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือกลุ่มลูกเศรษฐี นี่คือนักลงทุนหนุ่มสาวหน้าใหม่ที่ผมเห็นว่าเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งจำนวนและมูลค่าพอร์ตการลงทุนในหุ้นลูกเศรษฐีที่ว่านี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่เศรษฐีใหญ่ที่ลูกจะสามารถหรือควรสืบทอดกิจการ พวกเขามีธุรกิจหรือมีทรัพย์สินและมีเงิน แต่งานของพวกเขาไม่จำเป็นต้องให้ลูกเข้าไปช่วยทำ ลูกๆของพวกเขาควรไปเป็นลูกจ้าง หรือพนักงานของบริษัทใหญ่ๆมากกว่า แต่การไปทำงานเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนนั้นเป็นกิจกรรมที่เหนื่อยและได้เงินน้อยมาก ดังนั้นหนทางที่ดีกว่าก็คือ การลงทุนที่จะให้เงินมาช่วยทำงาน และนี่ก็มาถึงการลงทุนในหุ้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายที่สุด และอาจจะเหนื่อยน้อยที่สุด และนั่นนำไปสู่การเป็น วี ไอ วี ไอ ที่เป็นลูกคนรวยนั้น ในช่วงเริ่มต้นพ่อแม่ก็อาจจะให้เงินไปลองเพียง หนึ่งถึงสอง ล้านบาท แต่ครั้นได้ลองทำและได้ผลตอบแทนอย่างน่าทึ่งในเวลาอันสั้น พวกเขาก็มักจะได้เงินลงทุนเพิ่มจากพ่อแม่ที่เห็นศักยภาพ หลายคนสามารถต่อยอดเงินไปสูงมาก จนร่ำรวยเป็นเศรษฐีด้วยตัวเองในเวลาอันสั้น วี ไอ กลุ่มนี้โดยพฤติกรรมก็คือมักจะมีความกล้าเสี่ยงได้อย่างเต็มที่ เหตุผลก็คือเสียก็ไม่เป็นไร เพราะอาจจะขอพ่อแม่ใหม่ได้ หรือไม่ก็กลับไปทำงานกินเงินเดือน พวกเขาจะลงทุนหุ้นเป็นตัวตัวเหมือนนักเก็งกำไร หลายคนสามารถไล่หุ้นที่มีขนาดเล็ก และไม่ใครมีสภาพคล่องได้ ทำให้กลายเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลต่อราคาหุ้น และทำให้สามารถลงทุนและได้ผลตอบแทนอย่างน่าทึ่ง ส่วนตัวผมเองคิดว่านี่คือกลุ่ม Golden Boy ในตลาดหุ้นที่น่าจับตามอง เพราะพวกเขาอาจจะมีทั้งเงิน ความสามารถ และเวลาในการลงทุนอีกยาวไกล ถ้าไม่แพ้ภัยตัวเอง งานประจำของ วี ไอ การที่จะเป็น Value Investor ที่ดีนั้น เราจะต้องทำอะไร ถ้า วี ไอ ไม่ค่อยซื้อขายหุ้น หรือตามราคาหุ้นแล้ว ในแต่ละวันเขาจะทำอะไร คำตอบของผมก็คือ งานของ วี ไอ ประกอบด้วย การค้นหาหุ้นที่จะลงทุน การเพิ่มความสามารถในการเลือกหุ้น และการจัดการการลงทุนได้อย่างเหมาะสม ซึ่งจะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ดี โดยที่มีความเสี่ยงไม่มาก และต่อไปนี้ก็คือ งานบางอย่างที่ผมคิดว่า วี ไอ ที่มุ่งมั่น ควรทำเป็นประจำ งานประจำอย่างที่หนึ่ง การหาความรู้เรื่องการลงทุน โดยเฉพาะที่เป็นแนวทางของ Value Investment และวิธีที่ดีที่สุดก็คือ การอ่านหนังสือการลงทุนที่เขียนโดยนักวิชาการ หรือนักลงทุนที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับ ว่าประสบความสำเร็จในสายงานของตน หนังสือการลงทุนนั้นมีมากมายมหาศาล ยากที่จะอ่านได้หมด ดังนั้นอย่างน้อยเราควรอ่านเดือนละเล่มโดยเฉลี่ย และเนื้อหาของหนังสือนั้นควรจะครอบคลุมกว้างขวางในทุกด้านของทฤษฎีและปรัชญาการลงทุน ข้อแนะนำเพิ่มเติมของผมก็คือ นอกจากหลักการของ Value Investment แล้ว อย่างน้อยเราควรจะต้องอ่านและเข้าใจทฤษฎีตลาดที่มีประสิทธิภาพ หรือ Efficient Market ของนักวิชาการที่บอกว่า การลงทุนให้ได้กำไรมากกว่าปกติในระยะยาวนั้น แทบเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะใช้หลักการอะไร เหตุผลก็เพราะมันจะเป็นเครื่องเตือนใจเราตลอดเวลาว่า การลงทุนเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย อย่าประมาท งานประจำอย่างที่สองก็ยังเป็นการอ่านหนังสือ แต่ไม่ใช่หนังสือเกี่ยวกับการลงทุน เหตุผลก็คือ การลงทุนนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นอีกมาก ว่าที่จริงควรจะพูดกลับกัน นั่นก็คือสิ่งต่างๆนั้นมีผลกระทบต่อการลงทุน ดังนั้นเราควรจะมีความรอบรู้ในเรื่องต่างๆอย่างกว้างขวาง ซึ่งผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร วิธีของผมก็คือ ผมจะพยายามเรียนรู้เรื่อง ทฤษฎีหรือปรัชญาสำคัญที่มีอยู่ในโลกนี้ เช่น ทฤษฎีวิวัฒนาการของชาญดาวิน ประวัติศาสตร์ของโลกตั้งแต่เริ่มมีมนุษย์ สงครามและการปฏิวัติครั้งใหญ่ของโลก จิตวิทยาและสังคมวิทยาของมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยและสังคมโลกในยุคต่างๆ ทฤษฎีการจัดการต่างๆ ทั้งการตลาด การบริหาร และการเงินที่เป็นเบรกทรู หรือเป็นหนังสือที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการเป็นต้น ผมพบว่ายิ่งอ่านผมก็ยิ่งสนุก แม้จะไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่ามันช่วยในการตัดสินใจลงทุนตรงไหน ลองอ่านดูอย่างน้อยเดือนละเล่มเช่นกัน งานประจำอย่างที่สามก็คือการพบปะพูดคุยกับนักลงทุนที่เป็น วี ไอ ด้วยกัน อย่างน้อยสัก สองสาม เดือนต่อครั้ง นี่ก็เป็นการช่วยให้เราได้ข้อมูลหรือตัวหุ้นที่น่าสนใจ ที่เราจะกลับไปทำการบ้านต่อ นั่นก็คือ ศึกษาเพิ่มเติม เพื่อที่จะหาหุ้นที่ดีที่เราจะลงทุน ประเด็นสำคัญก็คืออย่าลอกการบ้าน คือซื้อหุ้นตามเพื่อน โดยที่เราไม่ได้ศึกษาเอง การพบปะกับเพื่อน วี ไอ นั้น ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการมีสังคมด้วย โดยเฉพาะคนที่เป็น วี ไอ มืออาชีพ ที่ไม่ได้ทำงานประจำแล้ว งานประจำอย่างที่สี่ งานนี้จะคล้ายและบ่อยครั้ง จะปนกับงานอย่างที่สาม นั่นคือการพบปะผู้บริหาร หรือเยี่ยมเยือนบริษัทจดทะเบียน นี่คือการเรียนรู้บริษัทและหุ้นที่เราสนใจลงทุนอย่างลึกซึ้งขึ้น สำหรับนักลงทุนที่ไม่มีโอกาสพบกับผู้บริหารเป็นการส่วนตัวหรือเยี่ยมบริษัท งาน Opportunity Day หรืองานผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน ซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์เป็นประจำนั้น เป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกในการทำงานนี้ โดยส่วนตัวผมคิดว่า นักลงทุนควรใช้เวลากับเรื่องนี้อย่างน้อยสัก สองสาม เดือนต่อครั้ง งานประจำอย่างที่ห้าก็คือ การติดตามผลการดำเนินงานประจำไตรมาสของบริษัทจดทะเบียน งานนี้เราต้องทำปีละสี่ครั้ง แต่ละครั้งใช้เวลาวันละหลายชั่วโมง ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลังวันประกาศผลประกอบการ บ่อยครั้งที่ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ผมตัดสินใจซื้อหรือขายหุ้น เพราะตัวเลขผลประกอบการเป็นสิ่งที่บอกอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับความเชื่อของเราต่อตัวบริษัท งานประจำอย่างที่หกเป็นงานที่ต้องทำทุกวัน นั่นก็คือการอ่านหนังสือพิมพ์แนวธุรกิจ นี่คือการติดตามข่าวสารทางเศรษฐกิจ ธุรกิจ และบริษัทจดทะเบียนทั่วๆไป และบางครั้งก็เกี่ยวกับหุ้นที่เราลงทุนอยู่ หรือกำลังพิจารณาลงทุน ถ้าไม่อ่านเราจะไม่เห็นภาพว่ามีอะไรเกิดขึ้นในวงการธุรกิจบ้าง และภาพใหญ่ของเศรษฐกิจเป็นอย่างไร ดังนั้นถ้าเราจะเป็น วี ไอ ผมคิดว่าเราควรอ่านหนังสือพิมพ์แนวธุรกิจอย่างน้อยวันละหนึ่งฉบับ งานประจำอย่างที่เจ็ดที่ผมจะพูดถึงก็คือการสังเกตและคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนหรือหุ้น เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวพันกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่เราควรทำให้เป็นนิสัย ทุกครั้งที่เราไปจ่ายตลาด เราควรสังเกตว่าสินค้าอะไรเป็นที่นิยม ทุกครั้งที่เราใช้สินค้าหรือบริการ เราควรคิดว่ามันดีไหม เราชอบไหม บริษัทไหนเป็นเจ้าของ เราควรสังเกตการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือเลวลงของสินค้าหรือบริการที่อยู่ในตลาดเช่นเดียวกัน เราควรสังเกตสิ่งใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม และคิดไปถึงผลกระทบของมันต่อบริษัท และหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ทุกอย่างนี้ถ้าเราทำจนติดเป็นนิสัยแล้ว เราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นงาน แต่มันเป็นเรื่องสนุก และจะทำให้เราเป็นนักลงทุนที่ดีขึ้น งานประจำอย่างสุดท้ายที่จะต้องพูดถึงก็คือการวิเคราะห์ การตัดสินใจ การสั่งซื้อขายหุ้น และการทำรายงานพอร์ตการลงทุน นี่ถือเป็นงานการลงทุนโดยตรง แต่จริงๆแล้วสำหรับผมก็ไม่ได้ใช้เวลามากมายอะไรนัก ถ้าเราไม่ได้ซื้อขายบ่อย การวิเคราะห์หุ้นนั้นเป็นเรื่องที่บอกเป็นจำนวนครั้งที่ต้องทำยาก ขึ้นอยู่กับพอร์ตของแต่ละคน การวิเคราะห์ว่าทำละเอียดแค่ไหน ส่วนการติดตามความเคลื่อนไหวของการลงทุนนั้น ผมทำเกือบทุกวัน แต่เป็นเรื่องของการเปิดดูจอคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ขณะทำงานอื่น เช่น การอ่านหนังสือ ส่วนการทำรายงานการลงทุนนั้น ผมทำสัปดาห์ละครั้ง เพื่อดูสถานะของพอร์ต งานนี้ใช้เวลาอัปเดตข้อมูลเพียงไม่กี่นาทีต่อสัปดาห์ ประเด็นสำคัญของการดูราคาหุ้นนั้นก็คือ การมองหาโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้น มากกว่าที่จะเพื่อการซื้อขายเก็งกำไรในระยะเวลาอันสั้น งานทั้งหมดที่กล่าวถึงนั้นดูเหมือนว่าจะมากเกินกว่าที่คนที่ยังทำงานประจำยังสามารถจัดการได้ อย่างไรก็ตามด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารที่ดีมากในปัจจุบัน วี ไอ ที่ยังทำงานประจำก็สามารถทำงานการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงพอสมควร และถ้าเขาทำงานหนักหลังเวลาทำงาน เขาก็อาจจะทำได้ดีไม่แพ้ วี ไอ อาชีพ